ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่ผู้ทุกคนพี่น้องทางไกลทางไกลฟังไทยฟังลาวและต่างประเทศ FC ลูกผู้ทุกคนครับ ครับมื้อนี้กะพ้อกันกับช่องศรเพชรพาแซ่บชาแนลเก่าครับพี่น้องมื้อนี้กะมีเมนูเป็นได้ ปลานิลมากิโลหนึ่งครับพี่น้องต้มส้มปลานิลสดน้ำครับนี่ ปลาพี่น้อง แก้วบ่มีครับพี่น้องมื้อนี้กินตำบักถั่วกินกับครับพี่น้องแล้วก็ ผักเข้ากับบ่มีอะไรครับ มีผักแปบแล้วก็หมักดินฟ้าเผาดินฟ้าครับพี่น้องครับผักสลัดกรอบอันนี้ก็เดี๋ยวได้คลิปก่อนครับนี่ อันนี้ก็ ผัก กาดแซ่ครับพี่น้อง ครับก็ ขอแนะนำสินค้านะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็น น้ำดื่ม ตาใสเย็นน้ำดื่มสะอาดถูกหลักอนามัยครับพี่น้องนี่ อันนี้ขวดใหญ่ครับ3แพ็ค100 บาทครับพี่น้องพร้อมส่ง แล้วก็ แพ็คเล็ก4แพ็ค110 บาทครับพร้อมส่ง สั่งหลายก็ส่งให้ครับ ครับกะ สนจิตสนใจกะ สั่งได้ครับผมเองนะครับเบอร์โทรกะตามหน้าคลิปแล้วครับพี่น้องมาเปิดไว้ช่องนี้บ่เว้าหลายครับพี่น้อง กินอย่างเดียว ครับข้าวเหนียวฮ้อนหนึ่งแล้วไหมครับพี่น้องมา สดน้ำพี่น้อง ตำบักถั่วให้ประกอบพี่น้อง ตำบักถั่วพี่น้อง ออกดังหินได้พี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง หมดไปแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ให้ตัวสอง โอ้ เผ็ดนะครับพี่น้อง หมดยัง โอ้ แซ่บครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้เมนูนี้ก็ เรียบร้อยครับพี่น้องมื้อนี้ กับช่องศรเพชร พาแซ่บชาแนลครับ ได้ก็ขอฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากติดตามกับช่องศรเพชรพาแซ่บทางช่อง YouTube และแฟนเพจด้วยครับมักอะไรถึงใจกะ แชร์ได้ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเก่าครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีสำบายสุขผู้ทุกคน สำหรับมื้อนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ